ลัคนาราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ดาวประจำตัวอยู่ในภพแห่งการสื่อสาร เป็นราชาโชค ก่อนย้ายเข้าภพแห่งการสร้างครอบครัว เป็นเกษตร มีดาวแห่งสังคมเพื่อนฝูงตามประกบ ดาวความรักทับลัคนา กลุ่มดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวความรักเกิดใหม่อยู่ในภพที่ดี แต่ครึ่งเดือนหลังเจอดาวคู่เสี้ยนศัตรู คนโสดสนิท พบรักจากงานสังสรรค์ ถูกใจกัน แต่เขาอาจเป็นคนขี้หึงขี้หวง คุณก็เจ้าเสน่ห์ซะด้วย เขาอยากให้คุณลดออกงานสังคม คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ รักสดใส กำลังไปได้ดี แต่คุณอาจโฟกัสงานสังสรรค์ หรือเที่ยวเตร่มากกว่าเขา ระวังเขาจะน้อยใจเอาได้ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คุณติดสังสรรค์ เขาติดคุณ คุณไปไหน เขาจะไปด้วย ตามเป็นเงา เพราะไม่อยากให้คุณลั้นลา จนมีคนมาวอแวค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นขอให้ดูไปตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจง แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ สามารถทักไลน์มาถามรายละเอียดค่าครูได้ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักที่จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม สถานะนะคะ ก็คือคนโสดสนิท คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วนี่จะเป็นแค่แฟนกันก็ได้ หรือว่าจะแต่งงานกันแล้วเลยก็ได้ค่ะ ส่วนท่านที่ถามมาว่าดูจากลัคนาหรือราศีดี คือถ้าคุณทราบทั้งสองอย่างก็แนะนำให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกันนะคะ แต่ถ้าดูแล้วคำทำนายมันย้อนแย้งกันเนี่ย ยังไงก็คงต้องรบกวนให้มาดูดวงส่วนตัวกันละค่ะ เพื่อที่จะดูให้ละเอียดกันไปเลยว่าดวงของคุณเนี่ยมันจะไปตรงกับแบบไหนมากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทราบลัคนาทราบแต่ราศี เนื่องจากคุณไม่มีเวลาเกิดดูคลิปดวงประจำราศีไปก่อนก็ได้ค่ะ คงพอจะเป็นแนวทางกว้างๆให้กับคุณได้บ้างค่ะ
เริ่มต้นทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวมิถุนลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ามิถุน ดาวประจำตัวเนี่ยคือดาวพระพุธในช่วง สิบเอ็ด วันแรกของเดือน สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์มีมาตรฐานที่ดีเป็นราชาโชคนะคะ แล้วก็เป็นมหาจักรด้วย แล้วก็เป็นภพเรือนแห่งการติดต่อสื่อสาร ภพเรือนแห่งสังคมเพื่อนฝูง งานสังสรรค์งานปาร์ตี้ต่างๆ ดังนั้นเนี่ยชีวิตค่อนข้างที่จะ busy ทีเดียว มีงานปาร์ตี้มีงานสังสรรค์ให้ได้ไปเยอะ แล้วคุณก็บุกตะลุยไปซะด้วย เพราะว่าเป็นมหาจักรนะคะ เป็นราชาโชคก็มีเสน่ห์แรงจัดๆอีกต่างหากค่ะ ก็จะเป็นดาวเด่นในงานสังคมค่ะ พอย้ายก็ย้ายมาเป็นเกษตรก็ยังโดดเด่นอีก เวลาดาวประจำตัวเป็นเกษตรเนี่ยก็มีเสน่ห์แรงจัดๆนะคะ ย้ายมาอยู่ในภพเรือนแห่งการสร้างครอบครัวแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวก็เป็นภพเรือนที่ดีทั้งสิ้น ปลายเดือนเลยใกล้ๆจะสิ้นเดือนเลยก็ย้ายอีกนะคะ แต่ก็ยังอยู่ในภพเรือนที่ดี เป็นภพเรือนแห่งความรักเกิดใหม่ความรักสดใส ดังนั้นดาวประจำตัวเดินดีตลอดทั้งเดือนค่ะ ในขณะที่ดาวความรักก็อยู่ในภพเรือนที่ดี เป็นภพเรือนที่ทับลัคนาคุณเลย แถมในช่วง สิบสาม วันแรกของเดือนก็มีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกาะกลุ่มด้วย เพียงแต่ว่าพอดาวความรักอยู่ตรงนี้มันมีมาตรฐานเป็นประอ่อนแรงนะคะ ข้อดีคือคุณจะเป็นที่รักแก่คนรักคนคุยของคุณมาก หรือถ้าคุณเป็นคนโสดคุณก็จะมีคนเข้าหา มีตัวเลือกเยอะ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะเลือกใครก็ตามเนี่ย เขาก็จะรักแล้วก็ค่อนข้างที่จะทนุถนอมคุณมากเลย เอาอกเอาใจดี อันนี้คือข้อดีแต่ข้อเสียคือพอดาวความรักมันมีมาตรฐานเป็นประมันอ่อนแรงเนี่ย บางทีเขาก็ขี้จุกจิกนะคะ แล้วก็ขี้คิดเยอะคิดมากขี้หน่อยขี้หึงขี้หวงได้ง่ายๆ อันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังค่ะ ทีนี้มาดูดาวความรักเกิดใหม่ดาวความรักสดใสกันบ้างนะคะ ดาวตรงนี้ก็ต้องอ่านควบคู่กันกับดาวความรักด้วย ก็สถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีตลอดนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอยู่ในภพเรือนการเงิน ครึ่งเดือนหลังก็อยู่ในภพเรือนแห่งการสื่อสาร เพียงแต่ว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันดันเจอกันกับดาวพระเสาร์ ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูตัวร้ายนะของดาวความรักเกิดใหม่ดาวความรักสดใสของคุณ ดาวพระเสาร์มาเจอกันกับดาวพระศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่าเจอพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ดังนั้นในเรื่องความรักมันก็มีจุดที่ต้องระมัดระวังเหมือนกัน บางทีมันจะมีตัวกลางมาแทรกแซงหรือมีอะไรมาแทรกแซงหรือบางทีไม่ได้มีมาแทรกแซงแบบว่าเป็นจริงเป็นจังหรอกแต่ว่ามีความคิดไปเองมีความมโนไปเองนะยกตัวอย่างเช่นเราจะมีคนรักคนคุยนะที่ขี้หึงแล้วก็เราเป็นคนเจ้าเสน่ห์มีคนเข้ามาเนี่ยวอลแวร์เราเยอะแยะจริงๆเราไม่ได้สนใจอะไรใครเลยเราก็รักมั่นคงคนรักของเรานั่นแหละเพียงแต่ว่าเรามีความลั้นลาด้วยความที่มีเสน่ห์แรงจัดๆนะคะก็ชอบไปงานสังคมไปงานปาร์ตี้แล้วก็เป็นมิตรอัธยาศัยดีกับผู้คนทุกคนที่เข้ามาเนี่ยแต่คนรักคนคุยเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบแหละเขาจะคอมเมนต์คอมเมนต์แหละคนที่เข้ามาคุยกับคุณบางทีก็จะขี้หึงขี้หวงนะแล้วก็คิดไปเองว่าคุณเนี่ยไปแอบโปรยเสน่ห์ให้กับคนอื่นๆหรือเปล่าอันนี้มันก็เป็นไปได้นะจะเกิดจากการที่มันมีดาวพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกคือบางทีคุณก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะแค่คุณเจ้าเสน่ห์ไปหน่อยเท่านั้นเองนะคนรักคนคุยก็คิดไปเองเฉยเลยว่าคุณเนี่ยไปโปรยเสน่ห์ก็เป็นไปได้หรือคุณจะโปรยเสน่ห์จริงๆก็ได้นะคะด้วยสถานการณ์แบบนี้อันนี้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณนะว่าเป็นคนที่แบบว่าเจ้าชู้ไหมชอบโปรยเสน่ห์ไหมนะถ้าชอบเดือนนี้ก็มีโอกาสทีเดียวละค่ะที่จะมีคนเข้ามาวอลแวร์ก็รอก็ติดคุณเยอะมากค่ะ มาเจาะกันที่คนโสดสนิทนะคะ มีโอกาสสูงมากเลยที่จะพบรักจากงานสังสรรค์นะคะ แล้วคุณเป็นดาวเด่นอยู่แล้วด้วยเนี่ยก็จะมีคนเข้าหาเยอะ ก็สวยหล่อเลือกได้เลยนะ มีคนเข้ามาคุณก็สามารถที่จะเลือกคุยก่อนในเบื้องต้นนะคะ เสร็จแล้วน่าจะเจอเจอคนถูกใจ ทีนี้มันมีเกณฑ์มากเลยว่าคุณจะไปถูกใจเอาคนที่เขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงตามลักษณะที่ดาวความรักมันดำเนินมาแบบนี้นะ ก็ไอคนที่ไม่ค่อยขี้หึง ไอคนที่ค่อนข้างที่จะชอบปาร์ตี้เหมือนกันเนี่ย เราดันไม่ได้ถูกใจนะ จะไปถูกใจกับคนที่เขาอาจจะแบบหลบอยู่ในมุมเงียบๆนะคะ แต่แอบมองเราอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกดึงดูดอะ บางทีเราจะไม่ได้รู้สึกดึงดูดคนในลักษณะเดียวกับเรา เราจะเป็นคนที่เฮฮาลันลานะ ปาร์ตี้สังสรรค์นะ แต่เรากลับรู้สึกสะดุดใจกับคนเนี้ย สะดุดตากับคนเนี้ยที่เขาเงียบๆ อยู่ในมุมของเขาเงียบๆ แต่ว่าแอบมองเราอยู่นะ ไปสนอกสนใจก็ดูว่าใจตรงกันอันนี้ดี แต่ด้วยความต่างตรงเนี้ยนะ ก็คือคุณยังลันลา คุณยังสนุกสนาน คุณยังมีงานปาร์ตี้อีกตั้งหลายงานที่คุณจะต้องไป แต่พอเขาได้ทำความรู้จักกับคุณเรียนรู้ศึกษากัน แล้วก็เริ่มต้นคุยๆกันแล้วเนี่ย เขาอยากจะเก็บคุณไว้นะ มีความหวงอะนะ ไม่อยากให้คุณไปเป็นดาวเด่นในงานปาร์ตี้ต่างๆไง กลัวคนอื่นมาจีบคุณอีกอย่างเงี้ย อยากจะเก็บคุณไว้ อยากให้คุณลดงานสังคมหน่อย ซึ่งตรงนี้มันอาจจะทำให้คุณอึดอัดก็ได้นะคะ ยังไงก็ลองมาเจอกันตรงกลางนะคะ ก็ไม่ถึงขั้นว่าห้ามไปงานสังคมเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะลดบ้าง หรือว่าไปเนี่ยก็จะต้องให้เขาไปด้วย อันนี้ก็จะเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีที่เรารู้จักที่จะมาเจอกันตรงกลางให้ได้ค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักคนคุยนะคะ เดือนนี้คุณอาจจะโฟกัสคนรักคนคุยของคุณน้อยไปหน่อย เพราะว่าคุณกำลังมีเรื่อง entertainment ในชีวิตนะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณเดินดีตลอดทั้งเดือนตามที่อธิบายไปนะ แล้วก็มีงานสังคม มีงานสังสรรค์ เพราะว่ามันมีดาวแห่งงานปาร์ตี้นะคะ แล้วก็ดาวแห่งการเดินทางเนี่ยตามประกบคุณแทบจะตลอดทั้งเดือนเลย ดังนั้นมันก็จะมีงานให้ไปเยอะ ไม่ว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวกับงานเลย การงาน หรือว่างานที่เป็นงานในชีวิตส่วนตัวนะคะ สังคมเพื่อนฝูงต่างๆ หรืออาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยว ชีวิตในช่วงเดือนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะคึกคัก แต่คนรักอาจจะตามความคึกคักของชีวิตของคุณไม่ทัน เพราะว่าดาวคนรักเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกก็ตามประกบไปด้วยดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์และดาวดวงนี้เป็นดาวแห่งการปลีกวิเวกนะ คนรักเนี่ยคนคุยเนี่ยจะชอบอยู่บ้านนะ จะชอบอยู่สงบสงบในขณะที่คุณน่ะชอบออกไปเที่ยวเตร่สังสรรค์นะ แต่ว่าเนื่องจากว่าดาวเขามีมาตรฐานเป็นประเขาก็ขี้หึงขี้หวง พอคุณออกไปเขาก็จะมีความรู้สึกว่าอยากจะตามไปด้วย แต่จริงๆไม่ได้อยากไปหรอกนะงานนั้นๆน่ะ แต่ว่าอยากตามไปเพื่อไปคุมหรือเพื่อไปห่วงก้างอะไรอย่างเงี้ย ขนาดยังไม่ได้มีสถานะบางทีก็มีความห่วงก้างอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งตรงเนี้ยเผลอๆนะ คนที่ยังไม่มีสถานะเดือนนี้ด้วยความที่เขาหวาดระแวง กลัวว่าคุณจะเจ้าเสน่ห์แรงจัดๆ แล้วเดี๋ยวมีคนมาเป็นตาอยู่นะคะ เอาคุณไปนะ มาจีบคุณแล้วเดี๋ยวคุณไปเลยอย่างเงี้ย มีโอกาสเหมือนกันที่เขาอาจจะขอคุณเป็นแฟนชัดเจนให้สถานะชัดเจน แต่ไม่แน่คุณเองนั่นแหละที่อาจจะยังปฏิเสธก่อน ยังไม่เอานะ ขอเป็นคนคุยอย่างนี้ไปก่อนก็ได้นะคะ ไม่แน่ เพราะว่าเกิดจากการที่พอดาวพระเสาร์มันเล็งกันกับดาวพระศุกร์นะ ใน ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย มันก็มีโอกาสที่คุณก็จะเริ่มลังเลใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันก็มีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามา ส่วนคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วเนี่ยนะคะ โอกาสที่จะมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามามีอยู่แล้ว แต่ว่าคุณก็เลือกไม่ได้หรอก เพราะว่าคุณต้องอยู่ในศีลในธรรม แล้วคุณก็ต้องเลือกคนรักของคุณนะ แต่คนรักของคุณก็จะมีความว้าวุ่นใจนะ ต้องระมัดระวังดีๆนะ อย่าลั้นลามากเกินไปนะคะ เดี๋ยวคนรักจะจะจะหึงนะคะ แล้วก็เขาอาจจะตามคุณเป็นเงาไปหน่อย แต่จริงๆประการที่เขาตามคุณไปทุกที่ตรงนั้นตรงนี้เนี่ย บางทีมันทำให้คุณอึดอัดอยู่เหมือนกัน ก็อย่างที่บอกไปนะคะ หาตรงกลางให้ได้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ดวงรักเดือนนี้ดีมากกว่าเสียนะคะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ประจำตัวของคุณ ได้ไพ่ Devil Devil นี่คือคนที่มีเสน่ห์แรงจัดๆนะคะ แต่ว่า Devil นี่ก็เป็นคนที่เจ้าชู้ด้วยนะ ดังนั้นต้องระมัดระวังทีเดียวนะคะ เดือนนี้คุณเจ้าเสน่ห์เลยก็จะมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะอ่าแต่คุณก็อย่าไปเจ้าชู้แบบว่าคุยทีเดียวหลายๆคนนะคะ ก็เลือกมาสักคนหนึ่ง มันก็อย่างที่บอกค่ะ มีโอกาสทีเดียวที่คุณจะเลือกคนที่เขาก็ถูกใจคุณมาก คุณก็ถูกใจเขามาก แต่เขาก็มีความขี้หึงขี้หวงติดตัวมาด้วยนะ คนที่คุณเลือกเนี่ยได้ไพ่สองไม้เท้านั่นแปลว่าคนคนนี้ก็เป็นคนที่อัธยาศัยดี แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำงาน เป็นคนที่มองการไกล มุ่งมั่นในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวและสร้างครอบครัวไปพร้อมๆกัน ในตำแหน่งความสัมพันธ์ก็ได้ไพ่สวย ได้ไพ่ใบนี้นะคะ Empress เนี่ยแปลว่าโอ้มันมีความรักที่มันมีความหวานแหววโรแมนติกเลยนะ เป็นช่วงเวลาดีๆเลย คืออาจจะพบเจอกันไม่นานเนี่ยก็รู้สึกดีแล้วก็ตกลงเป็นแฟนกันได้เลยแต่ดันจบด้วยไพ่คนเยอะเรื่องแยะในความสัมพันธ์ ดังนั้นบางทีมันมีปัญหาอยู่เหมือนกันกับการที่คุณเจ้าเสน่ห์ด้วยไพ่ประจำตัวคุณเจ้าเสน่ห์แล้วก็พอไพ่ประจำตัวเป็นไพ่ Devil เนี่ยก็ชอบงานสังคมชอบงานสังสรรค์ชอบงานปาร์ตี้มากๆนะคะ ส่วนไพ่ของเขาเนี่ยได้ไพ่ไม้เท้าเนี่ยเขาจะมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานมากกว่างานสังคมไปบ้างนะ นั่นคือเหตุที่ทำให้เขามาเจอคุณไง เจอกันจากงานสังคม แต่ว่าไม่ได้ไปเที่ยวจัดเที่ยวจ๋าเหมือนกับของคุณนะคะ ทำให้บางทีมันเกิดปัญหาคนเยอะเรื่องแยะ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปปัญหาคนเยอะเรื่องแยะก็คืออาจจะเป็นเพราะว่ามันมีคนเข้ามาทางฝั่งคุณจริงๆ มาวอลแวร์คุณจริงๆ แล้วคุณก็โปรยเสน่ห์จริงๆ ก็ทำให้แฟนใหม่คนนี้ที่เป็นแฟนป้ายแดงเลยเพิ่งจะเป็นแฟนกันไม่นานเนี่ย เขาก็ยังไม่ได้รู้ว่าคุณจะมั่นคงกับเขาแค่ไหนเนี่ยเขาก็มีความหวาดระแวงได้นะคะ หรือบางทีคุณไม่ได้โปรยเสน่ห์อะไรใครเลย แค่คุณอัธยาศัยดี แต่มีคนมาวอลแวร์คุณน่ะ มันก็ก่อปัญหาคนเยอะเรื่องแยะได้ เกิดจากการที่คนรักของคุณขี้หึงขี้หวง ก็เลยทำให้เขาก็คิดไปเอง ว่าคุณไปโปรยเสน่ห์ให้คนอื่นหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ คือเดือนนี้มีโอกาสเลยนะคะ ความรักสดใสนะ มีโอกาสได้แฟนเลยนะ มีโอกาสที่จะสละโสดนะคะ ได้ชื่อว่าเป็นคนมีแฟนอะ แต่ก็ต้องระมัดระวังในจุดที่ว่าเขาจะขี้หึงขี้หวงนะ เราต้องหาทางที่จะคุยกับเขาแล้วก็ balance กันดีๆนะว่าทำให้เขามั่นใจนะคะว่าคุณอาจจะเจ้าสังคมนะคะ ปาร์ตี้เก่ง แต่ว่าคุณก็เป็นคนที่มีความมั่นคงซื่อตรงนะ คบใครแล้วก็คบเลย ไม่ไปวอกแวกกับใคร ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ ไพ่ประจำตัวคุณได้ไพ่ของคนที่มีตัวเลือกมากมายนะคะ นี่คือไพ่ของคนเจ้าเสน่ห์ เป็นไพ่ของคนปาร์ตี้สังสรรค์ด้วย ตรงตามลักษณะดวงดาวตามที่อธิบายไปเลย ส่วนไพ่คนคุยเนี่ยได้ไพ่สองเหรียญ สองเหรียญคือรักไม่รู้จบอันนี้ดี แต่สองเหรียญคือความไม่ balance ไม่สมดุล แล้วก็ไม่มั่นอกมั่นใจในตัวเองด้วย ดังนั้นพอเขาไม่มั่นใจในตัวเองในขณะที่คุณเสน่ห์แรงจัดๆและมีตัวเลือกเพิ่มเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เขาว้าวุ่นใจได้เหมือนกันนะแต่ไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์นะสวยได้ไพ่สองถ้วยเลย ก็แปลว่ามีความรักที่ดีต่อกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสทีเดียวว่าเวลาคุณไปงานปาร์ตี้สังสรรค์เขาก็ไปด้วยนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้มีสถานะอะไรก็ตาม แต่ว่ามันก็มีงานมีกิจกรรมอะไรให้ได้ทำร่วมกันสนุกดี มีความหวานแหววโรแมนติกดี สุดท้ายจบด้วยไพ่ ราชินีถือถ้วย จริงๆไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ความรักที่ดี เพียงแต่ว่ามันติดความขี้นอย ขี้หึง ขี้น้อยใจ ขี้คิดเยอะคิดมากเข้ามาด้วยนะ ตามลักษณะไพ่ราชินีแบบนี้นะคะ ดังนั้นน่าจะเป็นทางฝั่งเขาแหละ เพราะว่าตัวคุณเองเจ้าเสน่ห์แล้วคุณก็ไม่น่าที่จะมีความขี้นอยอะไรอยู่แล้วในช่วงนี้นะ มันอิทธิพลจากดวงดาวด้วย ดาวของคุณเนี่ยมันมีความแข็งแกร่งมั่นอกมั่นใจในตัวเอง ดาวของเขามันมีความอ่อนแรง ดังนั้นเขาไม่มั่นใจ ยิ่งคุณ popular มากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งมีความรู้สึกไม่มั่นใจมากเท่านั้นว่ามันมีตัวเลือกใหม่ๆ แล้วคุณเนี่ยเขายังไม่มีสถานะสักทีเนี่ย มันจะทำให้คุณวอลแวะวอกแวกหรือเปล่าเวลากับคนที่มาวอลแวร์นะคะ มันตรงนี้นิดนึง ระมัดระวังคนน้อยใจนิดนึง แต่ก็ยังไม่ได้เห็นว่าจะเป็นปัญหาใหญ่อะไรนะคะ หน้าไพ่นี้ถือว่าไม่ได้เป็นไพ่ที่เสียหายอะไรมากมายค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ ไพ่ประจำตัวคุณได้ไพ่ The Magician นี่คือไพ่ประจำตัวของชาวเมถุนเลยนะ อย่างแท้จริงเลย The Magician ก็เป็นคนที่พูดเก่ง อัธยาศัยดี เป็นดาวเด่นนะ ค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมชมชอบแก่ผู้คนรอบข้าง ตรงตามลักษณะดวงดาวของคุณในช่วงนี้ด้วยนะคะ ที่เป็นเกษตรนะ มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองดี ส่วนไพ่คนรักเขาก็ได้ไพ่ความรักที่ดีนะคะ เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะ แต่พอเขาได้ไพ่เด็กแล้วประกอบกับดวงดาวของเขาที่ค่อนข้างจะอ่อนแรงเนี่ย บางทีมันจะมีความน้อยอกน้อยใจหรือมีความไม่มั่นใจนะคะ ในตัวเองตามลักษณะเด็กอยู่เหมือนกันนะ คุณได้ไพ่ใหญ่กว่าเขาเยอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณจะมั่นใจในตัวเองมากเลยในช่วงนี้เสน่ห์แรงจัดๆนะ ส่วนเขาเนี่ยเขาก็เสน่ห์แรงนะคะ แต่ว่าความมั่นอกมั่นใจในตัวเขาที่มีต่อคุณเนี่ยอาจจะน้อยหน่อยนะ มีความกังวลมีเรื่องของการที่ กังวลว่าบางทีมันจะมีคนมา มาวอลแวร์คุณแล้วคุณจะวอกแวกหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะจริงๆแล้วไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์ก็ได้ไพ่ที่ดีนะคะ ได้ไพ่งานสังสรรค์งานปาร์ตี้ ดังนั้นเขาก็จะตามติดคุณแจเลย คุณไปงานสังสรรค์ที่ไหนเขาก็ไปด้วยนะ มีงานรื่นเริงที่ไหนไปด้วย อันนี้ดี แต่ว่าพอไพ่จบไพ่สรุปไพ่ใบเนี้ย มันจริงๆแล้วไพ่มันดำเนินมาก็ดูไม่น่าจะมีปัญหา แต่พอไพ่จบมันเป็นไพ่ของความอึมครึมของความคิดเล็กคิดน้อยนะของการที่อมพนำเก็บเอาไว้ในใจอ่ะบางทีคุณต้องระมัดระวังเหมือนกันนะต้องระมัดระวังตัวคือบางทีเนี่ยคุณอัธยาศัยดีมีคนที่เข้ามาหาคุณเยอะไม่ว่าเขาจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามว่าคุณอ่ะมีคนรักอยู่แล้ว คนที่เข้ามาหาคุณเยอะจะเข้ามาแบบเพื่อนก็ได้หรือจะเข้ามาแบบอยากสานสัมพันธ์รักก็ได้นะซึ่งคนรักของคุณเนี่ยเขาตามติดคุณแจก็จริงแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็แอบแอบกังวลอยู่ถึงเขาจะไปไหนมาไหนกับคุณตลอดก็แอบกังวลอยู่ว่าคุณแอบมีนอกมีในมีลึกมีลับแอบคุยอะไรกับใครหรือเปล่าก็ดูว่าเขาก็แอบส่องนะแอบมองอยู่แอบไม่ไว้ใจอยู่นะด้วยอิทธิพลของดวงดาวที่มันอ่อนแรงดังนั้นคุณต้องทำให้มันชัดเจนนะคะว่า คุณอัธยาศัยดีเฉยๆนะแต่คุณไม่ได้ไปโปรยเสน่ห์ให้ใครถ้าคุณทำให้มันชัดเจนอย่างนี้แล้วก็เขาอยากไปด้วยเวลาที่คุณไปงานไหนๆคุณก็ให้เขาไปแบบเต็มใจเลยนะตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีที่ไม่ให้ไอ้ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยไอ้ความรู้สึกไพ่ใบสุดท้ายคือความรู้สึกอึมครึมหวาดระแวงไม่มั่นใจนะคะมันก่อเกิดไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่รักซ้อนได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังดีๆนะบางทีด้วยความที่คุณเสน่ห์แรงจัดๆมันมีคนเข้ามาเนี่ยนะแรกๆก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่ว่าพอเขาเข้ามาแบบตามตื้อจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามแต่จริงๆควรจะรู้นะว่าคุณมีแฟนแล้วเพราะว่าแฟนก็ตามติดคุณแจอยู่ดีนะแต่ว่า ถึงรู้ก็ไม่สนนะอะดูทรงแล้วนะคะคนสมัยนี้บางทีก็จะเอาอะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันก็จะทำให้คุณอาจจะตกหลุมพรางได้เหมือนกันนะต้องระมัดระวังนะถ้าไพ่จบไพ่สรุปเป็นแบบนี้นะคะแต่ถ้าคุณระวังอะไม่ตกหลุมพรางหรอกเพราะว่าดาวของคุณก็เป็นดาวของคนที่มันมีความเข้มแข็งไพ่ของคุณก็ได้ไพ่ของคนที่ฉลาดปราดเปรื่องมากไม่โดนใครหลอกง่ายๆค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องเล่าสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่มุมบนของคลิปนี้นะคะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ นิยายของเกดมีขายอยู่ในเว็บ เมบ อีบุ๊ก นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ละค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ